นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสโฆษณาแอบอ้างขายยารักษาอาการป่วยโรคโควิด-19 ในตลาดมืดหรือการจำหน่ายนอกระบบที่ผิดกฎหมายเช่นโมนูพิราเวียว่าขอประชาชนอย่าหลงเชื่อซื้อยามารับประทานด้วยตัวเองโดยไม่อยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความเป็นห่วงและฝากเตือนประชาชนอย่าซื้อยานอกระบบจากตลาดมืดหรือทางออนไลน์มารับประทานเองเนื่องจากมีความเสี่ยงไม่ปลอดภัยหากติดเชื้อโควิด-19 ขอให้เข้าสู่การรักษาตามระบบเพื่อความปลอดภัยเพราะการกินยาโดยไม่ได้อยู่ในความดูแลของแพทย์อาจทำให้เกิดอันตรายโดยแพทย์จะประเมินอาการผู้ป่วยเพื่อสั่งจ่ายยาตามแนวทางเวชปฏิบัติทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรฟาวิพิราเวียโมนูพิราเวียหรือแพ็กโลวิดและยังยืนยันว่าระบบสาธารณสุขไทยมีเวชภัณฑ์เพียงพอสำหรับดูแลประชาชนโฆษกประจำสำนักนายกกล่าวอย่างไรก็ตามขณะนี้พบว่าสถานการณ์ยอดผู้ป่วยปอดอักเสบ